เพื่อนไม่สนิท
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 ก็แค่เพื่อนกันเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน
นึกว่าเป็นแค่หนังวัยรุ่นธรรมดานะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เป็นหนังที่มีเนื้อหาสาระมาก
ชอบมากแล้วก็รู้สึกซึ้งโอ้น้ำตาไหลเลย
คือเกินคาดมากๆ หนังสนุกมากๆครับ
ทั้ง sound ทั้งภาพ ทั้งเนื้อเรื่องทำมาดีมากๆ GTH ทำไม่ผิดหวังเลยครับ
รู้สึกว่าลึกซึ้งมากครับผม ต้องดู detail ชัดๆเลยนะฮะ10เต็ม10จริงๆครับผม
ช่วงเวลาไม่ดีคอยรู้ว่าเธอยังมีฉัน ช่วงเวลาที่ดีฉันอยากมีเธออยู่ด้วยกันเธอที่ยังสำคัญเสมอ
ดีใจนะคะที่ว่าภาพยนตร์ไทยก็มีหนังดีๆ ให้ดู มันมีกำลังใจมันเหมือนมันสร้างฝันให้เด็กๆด้วยอะค่ะ
ไม่เฉพาะแค่เด็กวัยรุ่นนะคะ อย่างรุ่นเรารุ่นแม่รุ่นป้าอย่างเงี้ยก็สามารถที่ดูแล้วรู้สึกนึกถึงวัยเด็กได้
ขอขอบคุณ GULF นะคะ ที่มีกิจกรรมดีๆ แล้วก็อยากจะให้มีอีกต่อไป
ขอบคุณ GULF ที่สนับสนุนทำให้เกิดหนังไทยดีๆ อย่างนี้ให้เราได้ดูกันครับ
ก็แค่เพื่อนกันเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกันจะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกันเพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม เราคือเพื่อนกัน